สวัสดีครับพฤหัส ยี่สิบหก มกราคม สองสาม พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรามาวิเคราะห์กันปัญหาต่างๆของโลก ทั้งภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมือง โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา แม้แต่เฟดก็ยังวิตกกังวลที่อเมริกากำลังจะมีปัญหาในเรื่องของ ทุนสำรองเงินตรา เพราะว่าจะต้องครบดีลและหนี้สาธารณะของอเมริกาทะลุขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกินไป สามสิบเอ็ดจุดสี่ billion ยู เอส ดอลลาร์นั้นขาดดุลงบประมาณอยู่ เพราะใช้อัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลภายใต้ของโจไบเดน ฉันไม่แปลกใจหรอกครับ สภาล่างถึงที่เป็นรีพับลิกันคุมอยู่ถึงไม่ยอมให้ผ่านงบ ประมาณได้ง่ายๆแน่ในการที่จะขอเพิ่ม ทุนสำรองเพิ่มมากขึ้นในการบริหารประเทศและขาดดุล ในงบประมาณนั้น เพราะว่าจะก่อหนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากเกินไป ฉะนั้นรีพับลิกันถึงให้คณะที่ปรึกษาในทำเนียบขาวลดงบประมาณการบริหารประเทศชาติลงมาเพื่อให้สมดุล ฉะนั้นอย่าแปลกใจนะครับที่เจเน็ต เยลเลนบอกว่ามีโอกาสจนถึง ห้า มิถุนากลางปีนี้ ถ้ายังไม่มีเพิ่มเพดานภาระหนี้ขึ้นไปได้ จะทำให้เกิด default และ short ลงมาหนักมาก และสกุลดอลลาร์ก็จะตกต่ำอย่างมากมาย เพราะขาดความเชื่อมั่น เพราะรัฐบาล default และจะเกิด government shutdown เต็มไปหมดในครึ่งปีหลังนี้ต่อเนื่องไปจนถึงการเลือกตั้งสมัยหน้า นี่คือเกมการเมืองของ Republican กับ Democrat ครับ จะกระทบ Financial State โลกแน่นอน นี่คือภาพรวมนะครับ ฉันไม่แปลกใจริวเฮอร์ถึงบอกเจเน็ต เยลเลน และแม้แต่เฟดก็ยังเป็นห่วงวิตกกังวล การชะลอขึ้นดอกเบี้ยถึงเป็นไปได้สูงมาก หลังจากขึ้นในวัน หนึ่ง กุมภานี้ ศูนย์จุดสองห้า และอาจจะเหลือครึ่งอีกครั้งเดียว ไปอยู่ที่เพดานที่ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้า ตลอดสิ้นปี และมีโอกาสถ้าเศรษฐกิจ slow down ทุกคนยังวิตกเรื่องของ recession จะไม่แปลกใจเป็นการปรับพอร์ตตลอดเวลาของนักลงทุนและโดยเฉพาะ hedge fund นะครับ เลือกจังหวะเข้ามาลงทุนในท่ามกลางวิกฤต และดอลลาร์ short ดอลเข้าใน Equity ในสิ่งที่ชัดเจนและซื้อทั่วโลกเหมือนกับที่ตลาดโตเกียวละครับ ที่ hedge fund ใหญ่อันดับสาม ถือหุ้นใหญ่ในไดโอนิปปอนอันดับสามของบริษัทเข้าไปแล้ว เพราะ hedge fund นี้กำไรปีที่แล้วถึง หมื่นหกพัน ล้านเหรียญ ทั้งปีเนี่ย hedge fund ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง กำไรทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสองจุดสี่ billion ยู เอส ดอลลาร์ เห็นชัดเจนนะครับ เฉพาะพอร์ตนี้พอร์ตเดียวเขากำไรตั้ง หมื่นหกพัน ล้าน เขาเลยเลือกลงทุน และเป็นจังหวะที่จะ buy pick up ของหุ้น เอ ไอ chip maker ทั้งหลายที่จะตกต่ำมาสุดโต่งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สูงขึ้นไปและ สองพันยี่สิบสอง ได้ปรับฐานลงมา แม้แต่ Apple ลงมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพวก Microsoft Meta ลดลงไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงได้ถูกซื้อ ฉันไม่แปลกใจครับตลอดเฉลี่ย ห้า ปีกลุ่มเทคโนโลยีที่บอกแล้วว่า แม้แต่วอร์เรน บัฟเฟตไม่เคยลงทุนก็เริ่มลงทุนเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ทั้ง Microsoft ทั้ง Apple เขามองดูแล้วจากนี้เป็นต้นไปเศรษฐกิจจะเติบโตแกร่ง โดยเฉพาะ เอ ไอ potential เลยครับ แข่งกันสูงมาก และการกีดกันจีนไม่ให้เข้าถึงระบบไฮชิปทั้งหลายนั้นจะแข่งสูง ทั้งไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เนเธอร์แลนด์ และในบริษัทในสหรัฐอเมริกาถูกกฎเกณฑ์นี้บีบบังคับอยู่ ไม่ส่งชิปให้กับจีน ฉะนั้นโอกาสสูงมากครับ ที่จีนจะต้องพึ่งตนเอง และ demonstration ในส่วนของ healthcare เอ่ยในส่วนของ consumption consumer sector ในประเทศเอ่ยมากยิ่งขึ้น และผลิตชิปออกมาช่วยเหลือตัวเอง ฉันไม่แปลกใจที่ เจ พี Morgan บอกและตลาดหุ้นไทย โอกาสดีมาก เงินบาทจะแข็งทะลุ สามสิบเอ็ด และการ ไอ พี โอ ก็ดี และ Index จะไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำๆ เทียบกับปีที่แล้ว ฉันจะกุด หุ้น sector ที่ถูก take over หนีไม่พ้นแล้วครับ ผมมองดูแล้ว ผมชวนเรามาเลือกลงทุนให้ดี กลุ่ม healthcare มีบริษัทอะไรในตลาดหลักทรัพย์ ที่เติบโตแกร่ง เพราะอุตสาหกรรมเหล่านี้จะเติบโตมาก ตั้งแต่เกิดสง โรคโควิดขึ้นมาตลอด สาม ปี และสงครามที่กำลังเกิดอยู่ทำให้ปัญหาต่างๆ เกิดขึ้น และเงินเฟ้อก็ยัง maintain ต่อไปแน่นอน แต่สุดท้ายเมื่อ recession จริงๆ เฟดก็ต้องลดดอกเบี้ย ในสิ้นปีเป็นอย่างเร็วที่สุด อย่างช้าคือปีหน้าแน่นอน มันเลยเป็น bull cycle bull run กลับมา และก็เลือกเอา sector ที่จะถูก pick up มากที่สุดเลย ก็คือ High Tech เอ ไอ ระบบ ห้าจี และระบบ อี วี Car พลังงานทดแทนทั้งหมดเทียบ เพราะจะมีออกกฎใหม่ๆ เก็บค่าภาษีต่างๆใน Pollution Climate Change อี เอส จี พัฒนาเติบโตเร็ว ฉันเลือกลงทุนครับ ยังยืนยันว่าชวนทุกคนมาปรับพอร์ตให้ดี Financial ยังไงก็ต้องขึ้น เหมือนกับกนง.ได้ขึ้น ศูนย์จุดสองห้า ไปเมื่อวาน อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ละ โอกาสที่จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ในครึ่งปีหลังหรือ second quarter ใน quarter หน้าประมาณเดือนมิถุนาหรือพฤษภาที่เฟดจะขึ้นอีกรอบหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า เราก็อาจจะจำเป็นขึ้นไป ฉะนั้นดอกเบี้ยของแบงก์ต่างๆ ในด้านสินเชื่อกู้ก็ต้องขึ้นแน่นอน ศูนย์จุดสองห้า ก่อน และถ้าครึ่งปีหลังยังขึ้นต่อ ก็ต้องขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้า ตามที่เฟดขึ้น นี่คือภาพรวมนะครับที่ผมบอกว่า property นั้นไม่ได้สวยหรูหรอกครับ Get out ออกมาแค่ neutral หรือจะโหลดไป underweight ไปเพิ่มในพอร์ตของกลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ ระบบ ห้าจี ที่จะเติบโต e-commerce เหล่านี้ดีกว่านะครับ เชื่อเถอะครับ ฉันไม่แปลกใจว่าจะมีการ take over เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยแน่นอนบริษัทเล็ก เพราะจีนเปิดประเทศ การท่องเที่ยวเติบโต การส่งออกปีนี้เราไม่ได้สวยหรู เราอาศัยธุรกิจท่องเที่ยวที่จะเติบโต คาดว่าคนจีนมาเที่ยว ห้าหก ล้านคน แต่บูมเบิร์กเขาสำรวจเขาคิดว่ามี สิบ ล้านคนจากประเทศจีนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ฉะนั้นตลอดสิ้นปีนี้ ยี่สิบห้า ล้านคนที่เที่ยวไทยช่วยทำให้การดุลการค้าเรายังเกินดุลอยู่ได้ และเงินบาทเราก็จะแข็งค่าขึ้นไปตามการท่องเที่ยวนี่แหละครับ ฉะนั้น sector ท่องเที่ยวก็ CRC CENTEL เอ่ย ซี พี เอ็น ซี พี โอ หรือแม้แต่กลุ่ม MACRO เติบโตด้านทรงพลังในเรื่องอาหาร ฉะนั้นเลือกให้ดีครับ ยังยืนยัน และกลุ่มที่ชิปนั้นเป็นปัญหา shortage ชิปทั้ง Apple ทั้ง Tesla จะไม่แปลกใจหุ้น Tesla bottom up ละฉะนั้นทุกคนคาดคะเนว่า สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ทุกคนก็กระโดดเข้าใส่แม้แต่ hedge fund กลับมาซื้อ Tesla มาซื้อ Apple กลุ่มเหล่านี้นะครับ เมื่อเทรนด์ดอกเบี้ยทรงและจะ cut rate ลง กลุ่ม เอ ไอ ชิปย่อมจำขึ้นแน่นอนในสองจากปีนี้จนถึงปีหน้าเป็นต้นไปฉะนั้นจังหวะซื้อนะครับ ยังยืนยันเลยว่าจะถูกเทคโอเวอร์ในประเทศไทยนั้นเดลต้าปตทไม่ร่วมทุนแล้วก็น่าจะซื้อเข้าไป ส่วนกลุ่มฮาน่าซึ่งเป็นของฮ่องกงเป็นของจีนเหมือนกัน ผมก็เชื่อว่าจะถูกเทคโอเวอร์ได้แน่ แม้แต่ เค ซี อี และบริษัทคาลคอมที่เป็นของไต้หวันเช่นเดียวกัน ในที่ประเทศอเมริกาทุกคน diversify สร้างชิปใหม่ๆ เพราะ sector นี้จะเติบโตไม่ต่ำกว่า ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ต้อง overweight กลุ่มนี้แหละครับ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ฉะนั้นกลุ่มพลังงานไปพลังงานทดแทนเถอะครับ GULF เจ้าของยังซื้อคืนเองเลยนะครับ ขณะที่โรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส เจ้าของหมอเสิร์ชก็ซื้อกลับเข้าไปที่ สามบาท สามสิบจุดสองห้า ใช่ไหมครับ GULF เจ้าของคุณสารโรจน์ก็ซื้อตรงนี้แหละครับ ห้าสิบสี่ เราไม่ซื้อได้ยังไงครับ ท่านบริหารพอร์ตกองทุน long term ทั้งหลายต้องซื้อแหละครับ ยังไงโอกาสเติบโตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้แน่สำหรับกลุ่มพลังงานทดแทนที่จะเลือกกับน้ำมัน เพราะน้ำมันสันดาปจะหมดไป ปิโตรเคมจะมา ชั้น พี พี ที จี ซี แกร่งในการลงทุนของอุตสาหกรรมพลาสติกทั้งหมดที่จะลดบทบาทของ climate change ก็เช่นเดียวกัน เลือกให้ดีครับ ยังไงปรับพอร์ตซะ overweight เข้าไว้ กลุ่มแบงค์ท่านก็คือ neutral ถึง overweight แต่ขนาดกลุ่มที่ลดพอร์ตลงก็คือสันดาปหุ้นกลุ่มปตทสผแต่เขาจะ diversify มาทั้ง อี วี และแบตเตอรี่ก็ต้องเลือกเอา ขณะที่หุ้นเติบโตแกร่งจะเป็นอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนที่จะเติบโตได้ สิบ ปี ทั้ง GULF จี พี เอส ซี บี กีม แล้วก็ อี เอ แล้วก็กันกุล และอุตสาหกรรมที่ไฮไลท์เลยแข็งแกร่งมากที่สุด ถูกเทคโอเวอร์แน่นอน ทั้งฮาน่าทั้งคาลคอม เดลต้าและ เค ซี อี จะมีทุนต่างประเทศเข้ามาเลือก เพราะเข้ามา diversify มาตั้งฐานผลิต อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ปีที่แล้วเราส่งออกเกือบล้าน ปีนี้ก็ต้องทะลุล้านขึ้นไป ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่เกี่ยวโยงกับอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี ทั้งหลาย ทั้งศรีตรังเรื่องยางรถยนต์นี่แหละครับ ผมถึงแนะนำว่า trading ท่านเทรดไป แต่ medium to long term ทั้ง call port ต้องเก็บให้เยอะ overweight หุ้นกลุ่มเหล่านี้เข้าไว้ Index สิ้นปียังไงซะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จุด ได้เห็นแน่ เพราะเงินทุนจะไหลบ่าเข้ามาลงทุน overweight Thailand ทุกคนตอนนี้เป็นจังหวะพุ่งเป้า เพราะสกุลเงินบาทเราต้องแข็งทะลุ สามสิบเอ็ด แน่นอนในสิ้นปี เป็นจังหวะ arbitrage และหุ้นใน Emerging แถบนี้ทั้งหมดจะเติบโต เขาจะ diversify มา ปัญหารอดูกลางปีเท่านั้นเองว่า อเมริกาจะเกิดปัญหาเรื่อง default ไหม เรื่องภาระหนี้สินทั้งหลายที่ใช้งบประมาณมหาศาล นี่คือภาพรวมของเศรษฐกิจโลกทั้งหมดครับ สวัสดีครับ